ไทยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหกนะคะ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อยู่กับน้องหมอมายมาทั้งหมดประมาณตั้งแต่หก ตั้งแต่หกหนึ่งอะหกสองอะ หกสองหกหนึ่ง ประมาณห้าปีนะคะ หมอมายคำนวณเลขมาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีบ้างที่จะหลุดบ้างเข้าบ้าง มันเป็นเรื่องปกติของสูตรนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถยังรู้เหมือนกันว่าเลขนั้นๆมันจะออกเลขอะไรนะคะ มันเป็นการคำนวณสถิติตัวเลขเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และนำไปใช้นะคะ ใครจะซื้อต่ำ ใครจะซื้อสูง ใครจะซื้อมาก ใครจะซื้อน้อย แล้วแต่วิจารณญาณความสะดวกของแต่ละคนค่ะ สนับสนุนให้เล่นรัฐบาลไทยลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะเนาะปกติแล้วหมอไม้เกาะคูณเซาซีนะคะ
ตัวตัวใด
ตัวซาวบาท
คูณที่สี่คืออะไรไม่เข้าใจ
นะ คูณอ่าท่องสุดคูณนะคะ ปกตินะคะหมอไม้ก็คูณเซาซี อ่ะนะคะงวดนี้รักเลขไหนชอบเลขไหนพิมพ์กันขึ้นมาให้หมอไม้ได้นะคะเนาะให้หมอไม้รับรู้ก่อนนะคะ ว่ารักเลข <laughs> ว่ารักเลขไหนชอบเลขไหนกันนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่รักนะคะเนาะเราจะมาดูซิว่าสูตรของหมอมายกับสูตรของทุกๆคนเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะคะ แนวทางที่ให้ไปสามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่อ่าเลขท้ายได้งวดก่อนมีคนถูกเลขท้ายถูกรางวัลที่สี่กันด้วยนะคะ ยินดีกับสมาชิกที่ถูกรางวัลที่สี่ใช่
ที่เขาส่งไปปะ
ใช่ เออไม่รู้เหมือนกันนะลูกค้าถูกรางวัลที่สี่นะคะ ซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ของเราอ่ะแล้วก็ถูกรางวัลที่สี่นะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่มีโชคของงวดนี้แล้วด้วยนะ
เลขล็อก
<laughs> เลขที่ไม่ออกก็คือเลขล็อกนะคะ
รวยทางเดียวแหละจะอีหรอมี่
เออเนาะ
รวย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 
อ่า รวยรวยรวยเนาะนะคะ อ่า ใครรักเลขไหนชอบเลขไหนพิมพ์กันขึ้นมาดูนิดนึงนะคะ ว่าเลขอุ้ยตรงกันหรือเปล่า แต่ไม่ต้องทักเลขหมอมายนะคะ ว่าเลขจะตรงกันหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน
เป็นติงหมอไม้ขนาดเลย
<laughs> เลิศ เลิศมากทุกคน กราบขอบคุณ กราบขอบคุณทุกคนมากๆตีแบบติดตามน้องหมอไม้นะคะ รวยทางเดียวจะอี้รอบนี่รวยรวยรวยเนาะ เลิศนะคะ วันนี้ของหมอมายจะเป็นสูตรหางเดียวนะคะ ซึ่งสูตรหางเดียวจะนิยมนำไปซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่นะคะ หมอมายไม่เห็นนานแล้วค่ะ โอ้ยปี อาจารย์คนจังหวัดไหนเจ้าคนเจียงไฮ้ค่ะนะคะ หมอมายไม่เห็นนานแล้วนะคะ หมอมายเพจเดิมโดนแฮกนะคะ หมอมายสร้างเพจใหม่จือเพจหมอมายนะคะ ผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กว่าคนนะคะ ตอนนี้สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ <laughs> คือเพจเพจหมอมายด์มันโดนแฮกอะค่ะเพจเดิมนะคะที่ว่าหมอมายด์คนแม่นหวยนั่นนะคะคนติดตามเป็นแสนทั้งเฟซทั้งเพจปลิวไปหมดเลยนะคะตอนนี้เพจใหม่ชื่อเพจหมอมายด์เฉยๆสามารถ search ไปได้เลยนะคะเนาะอืม
อู้กับมนเกือบทุกวัน
ฮะ
ปี
อ๋อเปื่อนพิมลกับเจ้าสวัสดีค่ะ <laughs> ไปดีอู้กับปืกับปีน้องนักหนำเป็นประสาทปีน้องอะ ยิงอู้ยิงเจ็บหัวอู้กันหมดนี่ <laughs> อ่ะนะคะ โอ้
แผ่นสูตรเลขหมอมายด์เข้าสองงวดติดแล้วค่ะ
โอ้สาธุสาธุงวดนี้ขอเป็นงวดที่สามนะคะเนาะ
ปัง
อ่ะนะคะก่อนที่หมอมายด์จะให้แนวทางนะคะหมอมายด์ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่านะคะจี้องค์ท้าวเวสสุวรรณลงยาที่หมอมายด์ห้อยอยู่นะคะจะเปิดให้บูชาในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ให้บูชาในไลน์นี้เท่านั้นชื่อรุ่นว่ารุ่นมหาโชคนะคะซึ่งปลุกเสกมาวันที่สิบเก้าเป็นวันมหาสิทธิโชคเป็นวันดีเป็นวันครูปลุกเสกด้วยพิธีที่ไหว้ครูไหว้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครั้งใหญ่นะคะปลุกเสกรอบเดียวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นจี้ลงยาขององค์ท้าวเวสสุวรรณด้านหลังจะเป็นรูปพระขันขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะเนาะไม่ใช่ทองแท้นะคะเป็นกรอบไมคอน หากพี่ๆมีโชคลาภพี่ๆก็ลองตั้งจิตอธิษฐานขอพรดูสาธุค่ะปู่เจ้าขานะคะขอให้ลูกมีโชคลาภงวดนี้ลูกจะ นำไปกรอบทองนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าโชคเท่าไหร่นะคะอย่างเช่น สองหมื่น ขึ้นไป สามหมื่น ขึ้นไปเพราะว่ากรอบทองตอนนี้ก็ย่ำต่ำน้องๆก็ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะไม่ใช่ถูกๆนะ
งวด
ใช่เลี่ยมทองพระนี่คือไม่ใช่ถูกๆนะพูดตามตรง
งวด งวดนี้มนสั่งหวยที่พี่เนอร์ว่ะ
สลึงเดียวเอง
อ๋อเหรอแม่ว่าจะพูดจะมาเล่นละอี <laughs> คำบอกมันหนานัก
มีเฟซปลอมด้วยค่ะหมอมายด์
ใช่มีเฟซปลอมเพจปลอมก็ให้เรามาระวังด้วย
กลุ่มค่ะช่วยกันสเปมด้วยนะคะ
ใช่อ่ะนะคะช่างอ่าเราก็มาดูไลฟ์หมอมายด์แบบนี้เนาะจะได้แบบพูดคุยกันเยอะๆนะคะอ่ะองค์จี้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะ อ่าจะมีให้บูชาสำหรับลูกศิษย์ลูกหาแค่ห้าร้อยท่านเท่านั้นนะคะใครจะบูชาไปเป็นของขวัญให้กับญาติพี่น้องสามารถบูชาไว้ไว้ได้เลยนะคะเป็นของมงคลที่หนึ่งปี จะไม่มีอีกเลย <laughs> คือมีปีนี้ปีเดียวนะคะชื่อรุ่นว่ามหาโชคนะคะรุ่นมหาโชคค่ะลงยาสวยมากนะคะสวยมากๆบอกเลยนะคะหลายๆคนต้องจับตามองอย่าง ต้องต้องต้องแบบ ใครชอบเรื่องแบบเรื่องทรัพย์เรื่องโชคคือต้องได้ปู่ไปครอบครองนะคะเอาเป็นว่าใครมีวาสนานะคะกับองค์ท้าวเวสสุวรรณลงยารุ่นมหาโชคนะคะจะได้บูชาเองนะเอาเป็นว่า ปกติเราจะให้บูชาที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่วันนี้ หมอมายด์ให้จากใจเลยนะคะให้กับพี่ๆทุกๆคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็น เอฟ ซี นะคะ เอาเป็นว่านะคะถ้าพี่ๆปังหมอไม้ก็จะได้ปังไปด้วยอ่าหมอไม้ปังพี่ๆก็จะได้ปังไปด้วยค่ะหมอไม้ให้แค่บูชาเพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วส่งฟรีให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะมีแค่ห้าร้อยองค์นะ มีแค่ห้าร้อยองค์นะคะสมาชิกทาง TikTok สามารถกดใน ตะกร้าได้เลยนะคะเนาะส่วนสมาชิกใน Facebook นะคะพิมพ์รหัส อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ
ได้สร้อยด้วยไหมคะ
โอ้ยสร้อยเป็นสร้อยทองค่ะทุกคนกาสร้อยเส้นนี้ก็สามหมื่นสามหมื่นหกใช่ไหม สามหมื่นสามหมื่นกว่าแล้วนะคะค่ะสร้อยเส้นหนึ่งก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะเนาะอ่ะ ใจเย็นๆค่ะ ได้แค่จี้นะคะ ได้แค่จี้นะคะจี้ลงยานะคะมีแค่ห้าร้อยอันเท่านั้นค่ะจะได้เป็นถุงแบบนี้ไปนะคะด้านในจะประกอบไปด้วยแผ่นขูดหวยหนึ่งอันค่ะนะคะแผ่นขูดหวยแล้วก็ได้แผ่นได้แผ่นคาถาองค์ท้าวเวสสุวรรณปอยเอามาเนาะ ปุ้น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  ใช่แผ่นสวดมนต์คาถาองค์ท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งอันนะคะรหัสนะคะ รหัสอะไรแอดมิน
ยอยักษ์เก้าเก้า
ยอยักษ์เก้าเก้าค่ะรหัสยอยักษ์เก้าเก้านะคะรหัสยอยักษ์เก้าเก้าค่ะ รหัสยอยักษ์เก้าเก้านะคะ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วส่งฟรีนะคะรหัสยอยักษ์เก้าเก้านะคะ รหัสยอยักษ์เก้าเก้าค่ะ
ค่าส่งจริงนี้อ่ะ
ไม่มีค่ะส่งฟรีค่ะรวมส่ง
รวมส่ง
รีรีไฟได้รีไฟหน้าจอนิดนึงอืมแล้วก็จะได้แผ่น แบบนี้ไปนะคะเป็นแผ่นบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นคาถาขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็คาถาในเรื่องของคาถาที่ส่วนใหญ่หมอไม้ก็จะสวดกันคาถาขอพรพญานาคขอพรพญายมนะคะเนาะคาถาคาถาบูชาพระราหูคาถาเงินล้านนะคะคาถามหาจักรพรรดินะคะแล้วก็คาถาบูชาพระสุนทรีวานีหรือว่าโรห้านั่นเองนะคะอ่าใครจะรับนะคะทอทหารเก้าเก้าตามด้วยจำนวนนะคะใครจะเพิ่มสามารถเพิ่มได้นะคะมีแค่ห้าร้อยอันเท่านั้นนะคะมีแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้นนะคะหมดแล้วก็คือไม่มีแล้วนะคะทุกคนค่ะ น้องแอดมินอ่าน้องแอดมินขอหลีไฟนิดนึงนะลูกนะ อ่า หลีอีกลูกมันสะท้อนปิดปิดปิดเถอะหรอ เอออ่ะ เปิดหน่อย ทอทอทอทหารเก้าเก้านะคะเอาไปฝากญาติพี่น้องได้นะคะดีมากเลยนะคะใครได้บูชาก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเขานะคะรหัส รหัสอะไรนะ
ยอยักษ์เก้าเก้า
ยอยักษ์เก้าเก้านะคะอ่ะขึ้นเลยแคปค่ะ
ที่อยากได้กำไรจากสิ้นเดือนนะคะ
รัฐบาลกำลังจะให้ค่ะ
แคปเลยค่ะ
รอกล่องสุ่มชอบขนมหมอมายด์ค่ะอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่ไหมใช่ไหมแจกอะไรดีของสุ่มแจกอะไรดี พี่อยากได้กำไรหมอมายด์สิ้นเดือนนะคะโอเคสิ้นเดือนอยากได้กำไรเนาะเอากำไรอะไรมีของอะไรนะพญานาคองค์อะไรนะองค์ปู่ขององค์ปู่นิลการที่ปลุกเสกมาแล้วนะคะ
กำไรหรอ สีดำนั่นนะสวย
เออแล้วก็จะมีไม้มงคลนะคะ ไม้มงคล เดี๋ยวมาเปิดให้บูชาวันหลังเนาะมีประมาณกี่ร้อยอะน้อง ปอยวันนั้นเขาได้มากี่ร้อยสี่ร้อยปลาย
สี่ร้อยค่ะ
วันนี้ไปรษณีย์มาส่งปู่เวท แอดมินอ่านให้ฟังหน่อยอ่าน
วันนี้ไปรษณีย์มาส่งปู่เวทแล้วคือทำงานอยู่ในบ้านเลยบอกไปรษณีย์ให้วางที่หัวเสาหน้าบ้านก่อนจะตากแดดน้อย
อ่า
เป็นใจสั่นมือสั่นพอออกไปเอาเข้ามาในบ้านหายใจสั่นมือสั่นเลยค่ะแปลกมาก
เออปู่บอกว่ามึงเข้าใจออกมาฮับกูได้แล้ว
อืม
<laughs> อย่าอารมณ์ประมาณนี้นะเนาะกู <laughs> เออเนี่ยอย่างยูเข้าใจออกมาได้แล้ว
เอาตัวอย่างนี้
<laughs> ดีแล้วนะคะดีแล้วปกป้องคุ้มครองนะคะให้โชคให้ลาภพี่ๆทุกคนนะคะเนาะรหัสยอยักษ์เก้าเก้านะคะหนึ่งสองร้อยห้าสิบเก้าบาทพิมพ์กันมาได้เลยนะคะ